3. สัญญาขันธ์ คือความจำได้หมายรู้ เป็นกระบวนการหรือระบบอย่างหนึ่งในการรักษาชีวิตให้อยู่รอดที่เกิดขึ้นเองตามปัจจัย สัญญาขันธ์จะมีการทำงานอยู่2ขั้นตอน 1. เมื่อมีผัสสะหรือการกระทบกัน ระหว่างอายตนะภายใน คือตา หู จมูก ลิ้น กาย สมอง กับอายตนะภายนอก คือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ในครั้งแรก จะมีการบันทึกข้อมูลโดยอัตโนมัติทุกครั้งไป ทั้งในยามตื่นและยามฝัน เราเรียกการทำหน้าที่ของสัญญาขันธ์ในขั้นตอนนี้ว่าความจำได้ 2. เมื่อมีผัสสะหรือการกระทบกัน ระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกอีกครั้ง เราเรียกการทำหน้าที่ของสัญญาขันธ์ในขั้นตอนนี้ว่าการหมายรู้คือ หมายรู้ว่ารูปนี้เป็นใครหรือเป็นอะไร หมายรู้ว่ารสนี้เป็นรสอะไร รสเปรี้ยว รสหวาน รสมัน หรือรสเค็ม หมายรู้ว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นอะไร กลิ่นดอกไม้ กลิ่นน้ำหอม กลิ่นโคลนตม กลิ่นเหม็นของซากสัตว์ กลิ่นน้ำเน่า กลิ่นยา หรือกลิ่นฟอร์มาลีนเป็นต้น หมายรู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงใคร เป็นเสียงอะไร เสียงรถยนต์ เสียงจิ้งหรีดเรไร เสียงกบเขียด เสียงหมาเห่าหอน เสียงฟ้าร้อง เสียงเครื่องยนต์ เสียงผู้หญิง เสียงผู้ชายเป็นต้น หมายรู้ว่าสิ่งที่มาสัมผัสกับกายเป็นอะไร เป็นมดแมลง เป็นของแหลม ของมีคม เป็นความเย็น ความร้อน ความอ่อน หรือความแข็งเป็นต้น หมายรู้ว่าตนกำลังคิดถึงอารมณ์ใด อารมณ์ที่เป็นรูป อันน่าใคร่หรือน่าชัง อารมณ์ที่เป็นรส ที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจ อารมณ์ที่เป็นเสียง นินทาหรือสรรเสริญ อารมณ์ที่อยากจำหรืออยากลืม อารมณ์ที่เป็นคนรักหรือคนเกลียด อารมณ์ที่ก่อให้เกิดความสบายใจหรือทุกข์ทรมานใจ กระบวนการอย่างหนึ่งของธรรมชาติในการช่วยรักษาชีวิตไว้ก็คือ สร้างสิ่งที่จะช่วยรักษาชีวิต เช่น สร้างปลาไหลให้มีเมือกลื่น เพื่อความคล่องในการเคลื่อนตัว และยากต่อการถูกล่า งูพิษมีพิษสำหรับป้องกันตัว หรือเป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์อื่นมาเป็นอาหาร ลูกอ๊อดตอนยังเล็กอาศัยอยู่ในน้ำ ธรรมชาติจึงสร้างให้มันมีหางสำหรับแหวกว่ายแสวงหาอาหารและหนีภัย แต่พอมันโตขึ้น มีขาสำหรับกระโดดแล้ว ขึ้นจากน้ำไปอยู่บนบก หมดความจำเป็นต้องใช้หางสำหรับการเดินทางแล้ว เพราะมีขาขึ้นมาทดแทนแล้ว หางของมันก็หดสั้น ไปเป็นส่วนหนึ่งของลำตัว สัญญาขันธ์ที่กำลังกล่าวถึงอยู่นี้ก็เช่นกัน เป็นเพียงกระบวนการอย่างหนึ่งของธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาจากปัจจัย เพื่อเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร เพื่อการแสวงหาอาหาร การหนีภัย และการรักษาชีวิตเท่านั้น ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ยึดว่าเป็นเราหรือของเราเลย มีแต่เราเองแหละที่ทำใจเป็นอันธพาล ไปยึดสิ่งที่เป็นธรรมมีปัจจัยมาเป็นตนเป็นของตน เหมือนบางคนที่แอบไปยึดบ้าน ยึดที่ดินของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ถ้าสัญญาขันธ์ซึ่งเป็นสิ่งช่วยรักษาชีวิตอย่างหนึ่งเสียไป มิใช่เพียงว่าจะใช้ชีวิตได้ยากลำบากเท่านั้น แต่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตไปเลย ยกตัวอย่างลูกบางคนจำต้องล่ามโซ่หรือกักขังพ่อแม่ไว้ในบ้าน เพราะพ่อแม่เป็นโรคความจำเสื่อมขั้นรุนแรง ออกจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูก เพราะจำทางไม่ได้ หรือหนักถึงขั้นจำลูกตัวเองไม่ได้ แล้วจะปล่อยให้ออกจากบ้านได้อย่างไร การปล่อยให้ออกจากบ้านโดยไม่มีผู้ดูแล จะต่างอะไรกับปล่อยให้พ่อแม่เดินไปสู่ความตาย การกักขังด้วยความรักความกตัญญูจึงเกิดขึ้น บางประเทศจึงมีกฎหมายการุณยฆาต คือฆ่าด้วยความกรุณา ลูกบางคนก็จำใจขังหรือล่ามโซ่พ่อแม่ด้วยความกรุณาเช่นกัน เหตุที่ไม่ควรเห็นว่าสัญญาเป็นเราหรือสัญญาของเราก็เพราะว่า 1. เหตุเบื้องต้น สัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องประกอบด้วยปัจจัย3อย่างนี้ 1. อายตนะภายใน ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น กาย สมอง อายตนะภายในทั้ง6อย่างนี้ เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย ในเมื่อร่างกายไม่ใช่เรา แล้วอายตนะภายในจะเป็นเราหรือของเราได้อย่างไร 2. อายตนะภายนอก ได้แก่รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ อายตนะภายนอกยิ่งชัดเจน เห็นได้ง่ายเลยว่าไม่ใช่เราหรือของเรา 3. วิญญาณ ในเมื่อปัจจัยให้เกิดวิญญาณ คือกรรมสังขาร เพราะสังขารมีวิญญาณจึงมี เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะสังขารไม่มีวิญญาณจึงไม่มี ในเมื่อวิญญาณอันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสัญญาขันธ์มีปัจจัยมาจากสังขาร ไม่ได้มีปัจจัยมาจากเรา แล้ววิญญาณจะเป็นเราหรือของเราได้อย่างไร 2. เหตุลำดับต่อมา การที่สัญญายังทำงานเพื่อรักษาชีวิตอยู่ได้เพราะร่างกายซึ่งเป็นอายตนะภายในยังมีอยู่ แต่เมื่อใดที่ร่างกายนี้แตกดับ สัญญาย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้ ในเมื่อร่างกายซึ่งเป็นปัจจัย ให้สัญญาขันธ์ทำงานอยู่ได้ ยังไม่เป็นเราหรือของเรา แล้วสัญญา ซึ่งเป็นผู้อาศัยกายนี้ในการดำรงอยู่จะเป็นเราได้อย่างไร เหมือนรถโดยสารคันหนึ่งไม่ใช่รถของเรา แล้วเบาะนั่งผู้โดยสารจะเป็นเบาะของเราได้อย่างไร 3. เหตุลำดับต่อไป สัญญาขันธ์มีลักษณะอย่างเดียวกับรูปขันธ์และเวทนาขันธ์ คือไม่เที่ยงดำรงอยู่เพราะมีปัจจัยและดับไปเพราะสิ้นปัจจัย ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใคร ความเป็นไปของสัญญาขึ้นอยู่กับปัจจัย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ในเมื่อพฤติกรรมของสัญญาเป็นเช่นนี้ แล้วควรหรือที่เราจะยึดมั่นสิ่งที่ไม่เคยเป็นไปตามความปรารถนาของเราเลยว่าเป็นเราหรือของเรา เปรียบเหมือนเจ้านายมีลูกน้องดื้อรั้นไม่เคยเชื่อฟัง ยามอยู่ลับหลัง กลับพูดให้ร้ายเจ้านายอีก ถ้าเราเป็นเจ้านายที่เปรียบเปรย เราจะยังเลี้ยงลูกน้องคนนั้นอยู่ไหม หรือจะตัดขาดไม่เผาผีเท่านี้พอ ผู้มีปัญญาพึงเห็นสัญญาเหมือนลูกน้องคนนั้น 4. เหตุลำดับสุดท้าย สัญญาขันธ์ไม่อยู่ในอำนาจของเรา เราสั่งสัญญาขันธ์ให้เป็นไปตามความต้องการไม่ได้ เช่นให้สัญญาในสมองจดจำแต่เรื่องดีๆที่เราชอบ อะไรที่ไม่ชอบไม่ต้องจำ เขาก็ทำหน้าที่จำตามปกติ ไม่ได้สนใจคำสั่งของเราดอก เพราะเขาไม่ใช่ลูกน้องเรา หรือเราจะไปสั่งคนอื่นให้จำแต่เรื่องดีๆของเรา ก็ไม่มีใครทำตามสัญญาสักคนดอก สัญญาอุปมาเหมือนก้อนหินใหญ่ที่กลิ้งลงจากยอดเขาสูง มีใครสั่งให้ก้อนหินหยุดกลิ้งได้บ้าง ต่อให้ตะโกนสั่งจนคอแตก ก้อนหินก็ไม่หยุดกลิ้ง เมื่อหมดปัจจัยทำให้กลิ้ง ก้อนหินก็หยุดกลิ้งเอง บางเรื่องเมื่อมีปัจจัยให้จำแม่น เขาก็จำแม่นเอง เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง เหตุปัจจัยให้จำแม่นหมดแล้ว เขาก็ลืมของเขาเอง จนบางครั้ง แม้พยายามนึกก็นึกไม่ออก เช่นกรณีลืมกุญแจรถ กุญแจห้อง หรือโทรศัพท์เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสถึงสัญญาขันธ์เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นไว้อย่างน่าฟังน่าคิดพิจารณาตามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัญญานี้จักเป็นอัตตาแล้ว สัญญานี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และบุคคลพึงได้ในสัญญาว่า สัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สัญญาของเราจงอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะสัญญาเป็นอนัตตา ฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และบุคคล ย่อมไม่ได้ในสัญญาว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ เธอทั้งหลายพึงเห็นสัญญานั้นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ธรรมชาติของใจเมื่อยึดมั่นในสิ่งใดย่อมอยากให้สิ่งนั้นเป็นไปตามความต้องการของตน เมื่อยึดมั่นในสัญญาภายในคือความจำได้หมายรู้ของตนเอง ก็อยากจะให้สมองจดจำแต่เรื่องราวดีๆที่นึกถึงแล้วทำให้หัวใจยิ้มได้ คนที่มีความสุขมีรอยยิ้ม อย่าว่าแต่คนเลยที่อยากอยู่ใกล้ แม้สัตว์เดรัจฉานก็อยากอยู่ใกล้เหมือนกัน เพราะการอยู่ใกล้คนเช่นนั้น ความสุขใจจะเกิดง่าย ตรงข้ามกับคนที่ชอบจดจำแต่เรื่องแย่ๆในสมองมีแต่เรื่องแย่ๆ แค่เห็นหน้าถ้าไม่จำเป็นจะไม่อยากเข้าใกล้เลย เมื่อยึดมั่นในสัญญาภายนอกคือยึดมั่นในความจำได้หมายรู้ของคนอื่นก็เช่นกัน ยึดมั่นในใครก็อยากให้คนนั้นมีแต่ความทรงจำดีๆเพราะรู้ชัดแล้วด้วยตัวเองว่าความทรงจำมีความสัมพันธ์กับความสุขโดยตรง คนที่ในหัวสมองมีแต่เรื่องราวดีๆ คนนั้นมักเป็นคนมองโลกในแง่ดี คนที่มักมองโลกในแง่ดี คนประเภทนี้จะเป็นคนสุขง่ายทุกข์ยาก ในทางตรงข้าม ถ้าเป็นคนที่ในหัวสมองบันทึกไว้แต่เรื่องราวแย่ๆ คนนั้นมักมองโลกในแง่ร้าย เขาจึงเป็นคนประเภททุกข์ง่ายแต่สุขยาก เมื่อมีคนรักหรือสามีภรรยา ก็อยากให้เขาจดจำแต่เรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะความทรงจำเกี่ยวกับเรา แม้ในร้อยส่วนของความประพฤติเรา จะมีอะไรดีๆน่าประทับใจเพียง 1% อีก 99% เป็นความประพฤติแย่ๆทั้งนั้น เราก็ยังอยากให้เขาจดจำในส่วน 1% นั้นอยู่ดี ส่วนอีก 99% อยากให้เขาตาบอดมองไม่เห็น เมื่อมีลูก ก็อยากให้ลูกจดจำและนึกถึงพ่อแม่แต่เรื่องที่ดีๆ เพราะการชอบจดจำเรื่องที่ดี นอกจากจะเป็นคนสุขง่ายทุกข์ยากแล้ว ยังทำให้เป็นคนมีอัธยาศัยดีอีกด้วย คนที่เป็นคนมีอัธยาศัยดี เป็นดุจแม่เหล็ก ดึงดูดใจผู้คนให้อยากเข้าใกล้อยากคบหา คนที่มีอัธยาศัยดีมักประสบความสำเร็จในอาชีพสูง เพราะจะมีคนช่วยส่งเสริมผลักดันอยู่มาก เมื่ออยู่กับโลก ก็อยากให้โลกรู้เรื่องของเราแต่ในส่วนที่ดี และจดจำกล่าวขานถึงเราในแง่ดี ที่ทำบุญบริจาคแล้วอยากให้เขาประกาศชื่อหรือจารึกชื่อไว้ในที่ต่างๆ เหตุผลแท้จริงแล้วมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือยึดมั่นในสัญญาภายนอก ในเมื่อสัญญาทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกล้วนเป็นสิ่งไม่เที่ยง เมื่อเราเข้าไปยึดมั่นสิ่งที่ไม่เที่ยง แล้วอยากให้สัญญาเป็นไปตามใจปรารถนา เมื่อสัญญาไม่เป็นไปตามใจปรารถนาย่อมเป็นทุกข์ ในเมื่อยึดมั่นแล้วเป็นทุกข์ แล้วจะไปยึดมั่นทำไม ฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ใจป่วย ไม่อยากให้ใจต้องระทมทุกข์เพราะความคาดหวัง หรือเพราะความผิดหวัง พระพุทธองค์จึงสอนเราไม่ให้ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงคือสัญญา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาในเรื่องใด ทั้งสัญญาภายในภายนอก สัญญาในอดีตนานมาแล้ว หรือสัญญาปัจจุบันที่เพิ่งเกิดขึ้น เพราะเมื่อไม่ยึดมั่นในสัญญา ความปรารถนาในสัญญาย่อมไม่มี เมื่อความปรารถนาในสัญญาไม่มี ทุกข์ใดๆที่จะเกิดขึ้นเพราะสัญญาย่อมไม่มีด้วยเช่นกัน นี่คือข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ และดับเหตุแห่งทุกข์ในส่วนของสัญญาขันธ์